ค่ะกราบเรียนท่านประธานที่เคารพนะคะดิฉันนางสาวนภาพร เพ็ชร์จินดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยค่ะดิฉันมีเรื่องหารือท่านประธานนะคะผ่านไปยังผู้ว่ากทม อย่างที่เราทราบกันดีว่าจากที่ดิฉันลงพื้นที่ในหลายๆที่ทั้งในกทมและต่างจังหวัดเนี่ย ดิฉันทราบปัญหาอย่างหนึ่งค่ะว่าพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งที่ในชุมชนแออัดเนี่ยมีปัญหาที่ไม่ได้รับบ้านเลขที่ขอแล้วไม่สามารถที่จะออกบ้านเลขที่ได้คือจริงๆปัญหานี้มันมีกระจายอยู่ทั่วประเทศนะคะแต่ว่าดิฉันจะยกตัวอย่างในกรณีของในเขตกทม ชุมชนสามัคคีพัฒนาในอำเภอ ในเขตบึงกลุ่มนะคะเนื่องจากว่าในชุมชนนี้มีสิ่งปลูกสร้างทั้งถาวรและชั่วคราวเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน หลังคาเรือนมีประชากรอยู่ในพื้นที่นี้ประมาณ สี่พัน กว่าคนแต่ปัญหาของชุมชนพื้นที่นี้ก็คือว่า เป็นชุมชนที่ขอเช่าที่จากสงฆ์นะคะสงฆ์ก็อนุญาตให้ใช้ที่ดินได้ มีส่วนหนึ่งที่ได้ขอบ้านเลขที่ไปแล้ว เจ้าบ้านเนี่ยได้ย้ายไปทางไปแล้วแต่ลูกบ้านยังอยู่เมื่อปัญหาที่เขาไม่สามารถที่จะมาเป็นเจ้าบ้านเองได้หรือรายใหม่ไม่ไม่สามารถขอบ้านเลขที่เองได้ปัญหาคืออะไรเขาไม่สามารถที่จะขอน้ำขอไฟได้เลยเขาต้องไปต่อจากเพื่อนบ้านและปัญหาก็คือว่าค่าใช้จ่ายในการต่อขอน้ำไฟจากเพื่อนบ้านเนี่ยราคามันจะแพงเพราะว่าขอต่อใช้จากบ้านอื่นและ เด็กนักเรียนที่เรียนอยู่ในพื้นที่เนี่ยหากไม่ไม่ได้รับโควต้าว่ามีบ้านเลขที่อยู่นะตรงเนี้ยเขาก็จะไม่ได้โควต้าเรียนหนังสือในชุมชนปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาที่เราประเทศที่เราคิดว่าเราเจริญแล้วในกทมเราเนี่ยเขตกทมเนี่ยทำไมเรายังปล่อยให้ปัญหาแบบนี้เกิดอยู่ทำไมไม่มีใครเข้ามาแก้ไขปัญหาเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนที่เรื่องง่ายๆแบบนี้ออกบ้านเลขที่เนี่ยทำไมเขตแต่ละเขตไม่สามารถช่วยพี่น้องในชุมชนแออัดชุมชนริมคลองหรือสลัมต่างๆที่จะช่วยให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ฝากท่านประธานไปยังผู้ว่ากทมค่ะขอบพระคุณค่ะ